สวัสดีค่ะ วันนี้รายการสภาเกษตรกรอาสาพาไปรู้จัก เรามากันที่ไหนคะ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกันที่กลุ่มแปรรูปพืชเกษตรตำบลนาดีกันค่ะ
โอเค เรามาดูกันว่าวันนี้กลุ่มนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอำพันธ์โพธิสิทธิ์นะคะ ประธานกลุ่มแปรรูปเกษตรค่ะ ดิฉัน จะขอ กล่าวถึงที่มาของ การทำผลิตภัณฑ์ ของใช้ประเภท ผลไม้นะคะ คือแนวคิดของเราคิดว่า เป็นการ ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ ได้มี อาชีพเสริมนะคะ เกษตรกรที่ว่ามีผลไม้เปรี้ยวอยู่ เราก็จะรับซื้อผลไม้เปรี้ยวทุกชนิดค่ะ ที่สามารถที่จะเอามาทำน้ำยาตัวนี้ได้นะคะ ชาวบ้านก็จะเกิดมีรายได้ขึ้นมาเสริมขึ้นนะคะ ก็จะเป็น แนวทางหนึ่งที่เราจะช่วยให้ ในชุมชนได้ใช้ของดีนะคะ
อยากให้พี่พูดถึง ปัญหาของกลุ่มนะคะที่เรารวมตัวกันนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะคะ
ปัญหาของกลุ่มตอนนี้ก็คือ ทางกลุ่มเรานะคะ ก็ยังไม่มีทุนนะคะ ทุนที่จะแบบว่า จะมาซื้อพวก วัตถุดิบเนี่ยค่ะคือ ตอนนี้หัวหน้ากลุ่มก็คือต้องออกเงินเองนะคะซื้อวัตถุดิบมาทำก่อนนะคะ เพื่อว่าต่อไปเราก็จะคิดกันไว้ว่าถ้าเกิดเราจะ ทำเป็นแบบหุ้นนะคะจะเหมือนให้ลงทุนร่วมกันนะคะแล้วก็จะมีเงินปันผลให้นะคะ ก็ อาจจะทุกคนก็จะได้มีรายได้เหมือนกันนะคะ
สมาชิกท่านอื่นนะคะ
สมาชิกท่านอื่นก็เขาก็เป็นสมาชิกก็คือเขาก็ได้ มาช่วยกัน ทำช่วยกันขายอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้อยู่ตอนนี้ ก็ทางเราก็ยังไม่ได้กระจายสินค้าไปมากเท่าไหร่นะคะก็คือใช้ดีแล้วบอกต่อกันเท่านั้นเองค่ะตอนนี้
ทีนี้ แหล่งจำหน่ายของผลิตภัณฑ์กลุ่มอะค่ะโดยหลักๆแล้วเราจำหน่ายที่ไหนบ้าง
ส่วนหลักๆแล้วก็จะเป็นจำหน่ายในวงของเพื่อนนะคะทางไลน์ทางเฟซค่ะนะคะคือเราถ่ายแล้วก็ ลงไลน์ไปว่าเราทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะแล้วก็จะมี คนที่เขาสนใจอยากใช้นะคะอยากทดลองใช้เขาก็จะสั่งมานะคะแล้วเราก็จะ นำเอาไป ให้เขานะคะแล้วก็เขาใช้ดีแล้วเขาก็จะสั่งต่ออีก
ทางกลุ่มมีแนวทางในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ ของกลุ่มยังไงบ้างคะ
ก็ทางกลุ่มก็คิดว่าจะพัฒนาทางกลุ่มให้มีการขยายนะคะขยายเครือข่ายออกไปแล้วก็ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบติดตลาดค่ะ คือคิดว่าเราอยากจะขยายไปตาม โรงเรียนหรือว่าตามโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตอนนี้ก็คือเราก็จะมีวางไว้ที่เทศบาลหนึ่งที่แล้วนะคะเป็นการประชาสัมพันธ์